Episode นี้ผมจะพาทุกคนไปถ่ายภาพกับแลนด์มาร์คสำคัญของเอดินบะระ สกอตแลนด์ ทั้ง Victoria Street ปราสาทเอดินบะระ Calton Hill Edinburgh Christmas Market และหมู่บ้านที่สวยดังต้องมนต์ Dean Village พร้อมรีวิวการนั่งรถไฟข้ามเมืองแบบ First Class ของ LNER และนี่คือการเดินทาง 2 คืนและ 2 วันของผมกับเอดินบะระ เมืองหลวงของประเทศสกอตแลนด์ ถึงไหนแล้ว
ถึงเอดินบะระแล้ว
ใช่เอดินบะระนะครับ เดี๋ยววันนี้เข้าโรงแรมพักผ่อน เพราะว่าฝนตกด้วย ไปแล้วเดี๋ยวไว้วันพรุ่งนี้ตื่นเช้าวันใหม่ค่อยไป explore เอดินบะระสกอตแลนด์ด้วยกัน สำหรับการเดินทางเข้าเมืองจริงๆ แล้วไม่ยากเลย เพราะสถานีรถไฟตั้งอยู่ในเมืองอยู่แล้ว แต่ถ้าใครมีกระเป๋าใบใหญ่แนะนำให้ขึ้นรถบัสนะครับ มองหาทางออกที่เป็น Prince Street ก็จะเจอป้ายรถประจำทาง ครั้งนี้ผมเลือกพักที่ Ibis Edinburgh City Centre South Bridge นะครับ ห้องก็จะประมาณนี้ สาเหตุก็เพราะว่าใกล้ป้ายรถบัสแล้วก็ใกล้สถานที่สำคัญที่เดินเที่ยวได้ครับ เช้าวันนี้ครับเราก็เติมพลังก่อนออกไปด้วย breakfast ที่รวมอยู่แล้วในแพ็กเกจของโรงแรมนะครับ หน้าตาอาหารก็คือเหมือนกันทุกมื้อ basic สุดๆฮะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 6 ของทริปครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ เอดินบะระนะครับ แล้วก็ เราทานข้าวเช้าเสร็จแล้วนะ ตอนนี้เรากำลังออกมาเดินนะครับ บนถนน หนึ่งในแหล่ง ท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับ มันก็คือเส้น Royal Mile นะฮะ ซึ่ง Royal Mile เป็นถนนเส้นหลักที่เชื่อมต่อ ตั้งแต่ปราสาทเอดินบะระ ยาวไปจนถึงพระราชวังโฮลีรูดนะครับ ที่เป็นที่พำนักของราชวงศ์อังกฤษเวลาที่มาที่เอดินบะระนะครับ ย่านนี้ก็จะมีแบบแหล่งช้อปปิ้งโรงแรมนะครับ ห้างร้านอะไรเต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็มีโบสถ์แบบเซนต์จาวด้วย แล้วก็ติดๆกันก็อาจจะมี Victoria Street นะครับ ที่คนชอบมาถ่ายรูปกันนะครับ เดี๋ยวไว้เราเก็บบรรยากาศให้ดูกันฮะ เซนต์จาลส์ถือว่าเป็นมหาวิหารที่มีประวัติยาวนานเก่าแก่เป็นอันดับต้นๆของสกอตแลนด์ครับ สร้างตั้งแต่ศตวรรษที่ 12 และถือว่าเป็นมหาวิหารประจำชาติเลยแหละครับ ตอนนี้เราเดินมาถึง Victoria Street แล้วนะครับ ที่มันเป็นตึกสีสีน่ารักน่ารักนะ มาแวะถ่ายรูปอย่างที่บอกนะครับเรายังอยู่แบบ on the way to Edinburgh Castle หรือปราสาท Edinburgh อยู่ดีนะ เราจะออกนอกทางมานิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวก็จะกลับไปทางนั้นนะครับ มาแวะถ่ายรูปที่ Victoria Street ก่อนนะครับ บ้านเรือนน่ารักมากนะครับ เป็นอีกมุมหนึ่งที่ไม่ควรพลาด
ใครที่เป็นสายถ่ายรูปผมแนะนำให้มาตอนเช้าหน่อยนะครับ ตอนที่คนกำลังน้อยอยู่ประมาณ 8 โมง 9 โมง ส่วนใครที่อยากจะ enjoy vibes ชอบบรรยากาศตอนกลางคืน ก็สามารถมาเดินตอนกลางคืนได้เช่นกันครับ บนเส้น Victoria Street เองก็มีร้านช็อกโกแลตที่มีชื่อเสียงอย่าง Knoops นะครับ มีหลายสาขา เราก็เลยถือโอกาสไปลองซะเลย
เป็นอีกหนึ่ง chain ร้านแบบช็อกโกแลตแบบ drink ที่น้องแนะนำมา เมื่อกี้เห็นแบบ dark chocolate กับ orange น่ากินมาก เลยแบบ ปกติเป็นคนชอบกินกาแฟกับส้มไง ก็เลยลองดูว่าถ้า combination ของช็อกโกแลต drink กับ orange จะเป็นยังไงนะครับ หนาวด้วย ดีมากเลยอะช็อกโกแลตร้อนๆ แล้วก็มีกลิ่นส้มอะดีจริงๆ
หลังจากนั่งจิบช็อกโกแลตร้อนได้สักพักเราก็ไปกันต่อที่ New College นะครับ The University of Edinburgh มุมที่คนเขาชอบมาถ่ายรูปโบสถ์จากในตัวมหาลัยครับ
ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันนะครับ ตรง New College ของ University of Edinburgh นะครับ เหมือนมันจะเห็นแบบยอดโบสถ์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ จากมุมหนึ่งในมหาลัย ซึ่งเราก็ถ่ายมาเป็นที่เรียบร้อย แต่กล้องใหญ่ไม่เอื้ออำนวยก็เลยได้เป็นกล้องมือถือแทนนะ เดี๋ยวแปะรูปให้ดูครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินกลับไปที่ Edinburgh Castle นะครับ ไปปราสาท Edinburgh กัน
บอกเลยว่าทุกจุดที่เราพาทุกคนไปนะครับ เดินถึงกันหมดได้ภายใน 10-20 นาที ก็เรียกได้ว่าชิลมากอากาศดี เราก็ไม่ต้องเสียค่าเดินทางเลยครับ
ถึงแล้วนะครับ ปราสาทเอดินบะระนะ ที่สามารถเดินตรงมาจากถนน Royal Mile ได้เลยนะครับ เราก็เป็นสายแบบชะโงกนะ แค่มาถ่ายรูปด้านหน้านะครับ เพราะเหมือนค่าเข้าก็จะหลัก แบบร้อยปลายหรือพันนี่แหละนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ถ่ายรูปด้านหน้าจะอวดรูปแล้วเดี๋ยว ไปที่อื่นต่อกัน อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าตัวแผนที่ของเมืองเอดินบะระเนี่ยเข้าใจไม่ยากนะครับ ถ้าสมมุติเราเอาเส้นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ สถานีรถไฟเป็นตัวกลางของ แผนที่นะครับ ถ้ากางบนกระดาษ A4 ขีดเส้นตรงกลางเนี่ย ด้านบนของสถานีรถไฟในแผนที่ก็จะเป็นตัว New Town แต่ถ้าด้านล่างลงมาทั้งหมดก็จะเป็น Old Town นะครับ ซึ่งด้านหลังของปิ่งทั้งหมดตรงนี้ก็จะเป็น Old Town นะครับ ตัวอาคารบ้านเรือนก็จะเป็นแบบเก่าๆหน่อยที่เขาอนุรักษ์ไว้นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเรามองจากอีกฝั่งหนึ่งของปราสาทไปนะครับ ก็จะเป็น New Town นั่นเอง ใครที่เป็นสายพวกเข้า museum ชอบดูอะไรอย่างเงี้ย น่าจะสนุกมากๆนะกับการมาเที่ยวอังกฤษแบบ สกอตแลนด์แล้วก็แบบแถวๆนี้ทั้งหมดนะครับ เพราะมันแบบมีอะไรให้ดูเยอะมากนะครับ ซึ่งอันเนี้ยค่าเข้าคนละ 850 บาทโดยประมาณนะ เมื่อกี้เช็คจาก Official Website นะครับ ก็ใครสนใจก็มากันได้นะจ๊ะ ส่วนทางนี้ สายถ่ายรูปชะโงกทัวร์เท่านั้น <laughs> ใช่ไหมหมา เราไม่ใช่สาย museum ใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่สาย
เรามาถ่ายรูปเฉยๆใช่ไหม
ไม่ได้อินประวัติศาสตร์เขาเท่าไร <chuckles>
เพราะถ้าสมมติเราเข้าทุกอัน อันละ800 1,000ก็คือ
เออ อาจจะบานปลาย
<laughs> บานปลายมาก
ใกล้ๆกับทางเข้าปราสาทที่มีป้อมนะครับ ก็จะมีร้านขายของที่ระลึกที่เป็นเหมือนร้าน official ของปราสาท มีสินค้าหลากหลาย มีความเป็นสกอตแลนด์ แล้วก็ราคาจะโหดขึ้นมาจากข้างนอกนิดนึง แต่ถ้าเราเดินต่อไปอีกนิดก็จะเจอร้านเล็กๆที่มีราคาถูกลงมาหน่อย ใครที่อยากซื้อก็ลุยได้เลยครับ เอาแบบที่สะดวก ความพิเศษอีกอย่างของการเดินเล่นที่สกอตแลนด์ เราก็จะได้เห็นคนที่เป่าปี่สกอตเนี่ยตามท้องถนนเป็นเรื่องปกติครับ บอกเลยว่าสร้างบรรยากาศได้ดีมากๆ จากนั้นครับเราก็เดินกันต่อ เพราะว่าอากาศดีจริงๆ แบบไม่ต้องขึ้นรถบัสเลยฮะ ไปต่อกันที่ Calton Hill อีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ไม่มาเหมือนมาไม่ถึง
เราถึง Calton Hill แล้วนะครับ หมาบอกว่าสกอตแลนด์ไม่เหมาะกับเป็นเมืองผู้สูงอายุ
เพราะว่า
เพราะว่า
มันเป็นเนิน แล้วก็ต้องขึ้นบันไดเยอะมาก ถ้าคนข้อเข่าไม่ดีก็ <chuckles> เปลี่ยนไปที่อื่นแล้วกัน <chuckles>
อันนี้ในโซนเมืองเก่านะ เรายังไม่แน่ใจเรื่องเมืองใหม่ แต่ถ้าในโซนเมืองเก่าก็คือมันเป็นที่แบบว่า ที่เนินอ่ะ ไปเดี๋ยวไปขึ้น Calton Hill ไปดูวิว เมืองเอดินบะระแบบ พาโนรามากันจ้า
จะเห็นได้จากภาพว่าทางเดินขึ้นเนี่ยชันจริงๆนะครับ แต่เขาก็มีราวจับให้เดินอยู่ตลอดนะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยถือว่าคุ้มค่าสุดๆที่ได้มานะครับ เพราะว่ามันรวบรวมสถานที่สำคัญหลายๆอย่างไว้ด้านบนแล้ว และนี่ครับคือผลตอบแทนของการเดินขึ้นมา วิวสุดอลังการแบบสุดลูกหูลูกตา ผมมาที่นี่ประมาณบ่ายโมงวันฟ้าครึ้มก็จะได้แสงและบรรยากาศประมาณนี้ครับ
บน Calton Hill นะครับ ก็จะมีหลาย ๆ ที่เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Nelson Monument นะครับ อันนี้นะ ข้างหลังนะครับ แล้วก็อันนู้นเลยที่เป็นเหมือนเสาเยอะ ๆ อันนั้นก็คือNational Monument of Scotland นะครับ แล้วก็มี City Observatory ด้วยนะ ที่แบบดู สังเกตการณ์อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าเรายืนขึ้นมาเดินขึ้นมาบนเนี้ย เราจะเห็นวิวได้จากทั้งสองฝั่งเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Old Town กับ New Town นะครับ ถือว่าเป็นที่ที่มาดูวิวแบบฟรีได้ดีมากๆ ต้องมา เดินลงมาจาก Calton Hill แล้วนะครับ สถานีต่อไปก็คือ Christmas Market นะครับ ของเอดินบะระ ลุย สรุปแวะกินข้าวนะครับ ที่เซนต์เจมส์ควอเตอร์ก่อนที่จะถึง Christmas Market แป๊บหนึ่งนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ จะบ่าย 2แล้ว แล้วก็ เพิ่งกิน breakfast ไปแค่อย่างเดียวตอนประมาณ 8 โมงใช่ไหม นั้นก็เลยกะว่าเออไหนๆก็ต้องการโปรตีนก็เลยมาลองฟาสต์ฟู้ด ของที่นี่ดูชื่อว่า Wing Stop นะ ไม่รู้จะเป็นยังไง แต่ก็เป็นแบบแนวๆ น่าจะเป็นแนว KFC อ่ะ ไก่มี flavor ให้เลือกหลายอัน มี dip ให้เลือกหลายแบบ แล้วก็เสิร์ฟคู่กับพวก fries นะครับ เดี๋ยวรอดูนะ สั่งไปแล้วนะครับ เซตหนึ่ง จริงๆ ราคาก็ไม่แรงมากนะ แบบชุดหนึ่งได้ไก่แบบเขาเรียกว่าเป็นแบบ wings 8 ชิ้น ได้แบบเหมือนแบบ tender แบบไม่มีกระดูกอีก 3 ชิ้น ได้เฟรนช์ฟราย1อัน แล้วก็ได้ dip อีก2 dip ประมาณเท่าไหร่
14 เหรียญ
14 เหรียญนะครับ นี่คือ หน้าตาอาหารทั้งหมด ตัว boneless 8 ชิ้นก็จะ mix ซอสมานะ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นซอสอะไร อันนี้น่าจะเป็น smoke barbecue เป็น tender แล้วก็มี fries ครับ มี dip 2 อันประมาณนี้
จะบอกว่าจริงๆแล้ว Wingstop เนี่ยเป็น chain ร้านไก่ทอดจากอเมริกานะครับ แต่ก็มากินถึงที่นี่อร่อยดีฮะ จริงๆร้านอาหารในห้างเนี้ยมีหลาย option นะครับ ทั้งไทย ญี่ปุ่น แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย รวมทั้งมีร้านช้อปปิ้งแบรนด์ดังๆ อย่างพวก Zara H&M Bershka ดังนั้นใครที่อยากเปลี่ยนบรรยากาศเดินห้างบ้าง ก็สามารถมาแวะเวียนกันได้ครับ หลังจากหลบหนาวในห้างแล้วก็เติมไก่ทอดเป็นพลังงานนะครับ เราก็มาลุยกันต่อที่ Christmas Market ซึ่งหาไม่ยากเลยครับ เพราะว่าอยู่ติดกับสถานีรถไฟ แล้วก็อยู่ตรง Scott Monument นั่นเอง
ตอนนี้เราถึงที่ Edinburgh Christmas Market แล้วนะ จะบอกว่าสเกลคือใหญ่กว่า แบบทั้ง South Bank แล้วก็ที่ยอร์กแบบ คูณ10ใหญ่มากครับ แบบหลายหลายบล็อกเลยอะ ครับ ข้ามถนนเลยนะ ประมาณแบบ4บล็อกใหญ่ๆได้นะครับ แบ่งเป็นโซนๆก็จะมีโซนพวกเครื่องเล่นอะไรอย่างเงี้ย ขายของ เนี่ยมีอยู่ทุกๆโซนอยู่แล้วนะที่เป็นการขายของ แต่มันก็จะมีพวก ice rink แบบที่เล่น ice skate อะไรเงี้ยหรือแบบม้าหมุน ชิงช้าสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ด้วย ท่าทางอลังการมากๆ ไปเดินเก็บบรรยากาศกัน
บรรยากาศภายในงานนะครับก็ไม่ค่อยต่างจากที่อื่นเท่าไหร่แหละ แต่มีกิจกรรมให้ทำมากกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นบูธถ่ายรูปนะครับ ร้านขายของที่มากขึ้น หรือกิจกรรมอย่างพวกเครื่องเล่นเนี่ยก็จะมีมากขึ้นมากกว่าปกติตามตลาดเล็กๆ ซึ่งขอสารภาพไว้ตรงนี้เลยนะครับ ว่าเมื่อกี้ที่บอกว่ามันมี 4 บล็อกถนนใหญ่ๆเนี่ย สุดท้ายปิงกับมามาเก็บได้แค่บล็อกเดียวเท่านั้นแหละนะครับ เพราะว่ามันใหญ่เกินไปแล้วก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้วด้วย ซึ่งใครเคยไปหรือว่าวางแผนที่จะไปปีหน้าเนี่ย หลังจากไปมาแล้วยังไงก็เก็บมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ
จริงๆ ใครที่สนใจจะเล่นพวกเนี้ยนะ แบบ Ferris wheel หรือว่าตัว ชิงช้าหมุนสูงๆ แบบ 80 เมตรเนี่ย ก็ คนละ 11 ปอนด์นะครับ ประมาณ 400-500 บาทนะ ทำไมไม่เล่น
หนาว <chuckles>
หนาวหรือกลัว
ทั้งสองอย่าง
<laughs>
ก็ สูง 80 เมตร
ใช
คนหนึ่ง
่
12.5 อยู่เอย
แก้ราคาใหม่ ถ้าเป็น Ferris wheel 11 แต่ถ้าเป็นไอชิงช้าหมุนๆ เมื่อกี้มาบอกว่า 12.5 ไป กลับกันดีกว่า อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 7 ของทริปครับ วันที่ 6 December วันนี้ เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ Dean Village นะครับ จริงๆ เดินทางในเอดินบะระก็ไม่ยากนะ เพราะว่าทุกที่ส่วนใหญ่ถ้าในตัวเมืองเองอะโอทาวมันเดินถึงกันหมดนะแบบภายในระยะเวลาแบบ 20 นาทีไม่เกิน1ครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่ามันสูงๆขึ้นแบบขึ้นขึ้นลงๆนะ แต่วันนี้เราจะออกไปข้างนอกนิดนึงนะครับ ก็จะนั่งรถสาย 37 นะ ซึ่งก็เหมือนกันเลยเหมือนใน UK ทุกที่นะครับ ก็แค่มีบัตรเครดิตที่แบบบัตรพวก Visa Mastercard ก็ติดขึ้นได้หมดแล้วนะครับ ไป ลงรถแล้วจ้า เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินต่อไปอีกนิดนึงนะครับ ประมาณ 6 นาทีนะครับ ไปที่ Dean Village จริงๆ การขึ้นรถแบบสาธารณะที่เอดินบะระก็ไม่ยากนะ อย่างที่บอก tap ขึ้นนะครับ ไม่ต้อง tap ออกนะ แล้วก็เปิด Google Map ได้เลย มันก็จะบอกสายชัดเจน แต่ข้อสำคัญคือเราต้องดูป้ายดีๆนะครับบางทีมันมีป้ายติดกันเยอะมากนะ แบบ สองอันติดกันอะไรเงี้ย ต้องดูว่าป้ายไหนกันแน่ที่เป็นสายที่เราต้องการจะไป นะครับ
ซึ่งเดินชมบรรยากาศกินลมได้แป๊บเดียวครับ เราก็จะถึง Dean Village กันแล้ว ซึ่งมุมที่ฮิตในการถ่ายภาพก็คือสะพานตรงนี้ที่มองไปแล้วจะเห็นเป็นวิวนี้เลยครับ กับตรงข้ามกับตึกสีเหลืองตรงนั้นที่ต้องเดินเข้าไปอีกนิดเดียวครับ
บรรยากาศสวยมากนะครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะ เขาบอกว่าที่นี่อ่ะตอนช่วงศตวรรษที่ 12 ถึง 19 นะครับ เป็นเหมือนแหล่งผลิตแป้งสาลีที่แบบสำคัญในเมืองเอดินบะระนะครับ แล้วก็ตอนนี้น่าจะหยุดไปหมดแล้วแหละนะครับ แถวนี้ก็จะมีพวกโรงงานผลิตแป้งสาลีอยู่นะ แล้วก็เขาเรียกหมู่บ้านเนี่ยตั้งอยู่ระหว่าง แม่น้ำนะครับ อะไรนะ Water of Leith มั้งถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ แล้วก็เหมือนเป็นลำธารแม่น้ำเล็กๆที่ไหลผ่านนะครับ หมู่บ้านสวยมากเลยนะฮะแล้วก็ตอนนี้เขาก็อนุรักษ์พวกอาคารบ้านเรือนเอาไว้ เอาเป็นแหล่งท่องให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับ
เป็นอีกหนึ่งที่ในเอดินบะระที่ถ้ามาแล้วเนี่ยอยากให้มาให้ถึงจริงๆครับ เพราะว่าบรรยากาศของตรงเนี้ยไม่เหมือนกับที่อื่นในเมืองเลยจริงๆ
เป็นไงออกมา
หืม
ตรงนี้ Dean Village
ก็ มีความเป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติดีที่สุดแล้ว
ที่สุดแล้ว
ในเอดินบะระ
ใช่ ทีนี้ อย่างที่บอกว่ามันเป็นเนิน ก็เดินค่อนข้างลำบาก แล้วก็ มันไม่เหมือนกับยอร์ก บ้านเรือนยอร์กมันดู เล็กๆน่ารัก
อ่า
และอย่างที่บอกว่ามันเหมือน เมืองเวทมนต์น่ะ
อ่า
แต่ส่วนที่นี่มันเหมือนอย่างหนังพวกอาชญากร เวลาวิ่งหนีเข้าไปในตรอกซอกซอยที่มีบันได
เวอร์
แล้วก็ซอยเล็กๆแอคชั่น
หนังแอคชั่นก็พอไม่ใช่หนังอาชญากร
<chuckles> ใช่ใช่เหมือนเวลาคนเขาวิ่งหนีกันอ่ะแล้วเข้าซอกตามซอยดูมันลี้ลับซับซ้อนไงไม่รู้สักอย่าง
อาชญากรโอเวอร์มาก
ไม่รู้นึกถึงตอนเวลาเขาวิ่งหนีตามกันอะ วิ่งไล่ล่าประมาณนั้นอะ
หลังจากถ่ายรูปจนพอใจนะครับ ประมาณ 10 โมงครึ่งก็ได้เวลานั่งรถเข้าเมืองแล้วครับ เพราะว่าวันนี้เราจะนั่งรถไฟกลับลอนดอน ต้องรีบกลับไปเช็คเอาท์ที่โรงแรม แล้วก็ไปให้ทันรถไฟออกตอนบ่ายโมงครึ่งครับผม หลังจากลงจากรถนะครับ ระหว่างทางเดินที่กลับโรงแรมเราก็แวะร้าน The Milkman ที่เป็นอีกหนึ่งร้านที่ได้รับแนะนำมาครับ
แวะร้าน Milkman นะครับที่น้องแนะนำมาอร่อยดีนะ สั่งเป็น White Hot Chocolate ไม่เคยกิน White Hot Chocolate มาก่อน เคยกินแต่ Hot Chocolate ใช่ปะอันนี้มันเป็นแบบสีขาวจริงๆอะแต่ถ้าใครเคยกินแบบช็อกโกแลตสีขาวคือ White Chocolate อะคือ แบบโคตรเหมือนเก่งมากเลยอะที่ทำแบบ อร่อย ไปครับเดี๋ยวเดินกลับโรงแรม 11 โมงแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปเก็บของเช็คเอาท์นะครับเพราะว่า วันนี้เราจะต้องไปขึ้นรถไฟกลับลอนดอนนะครับ ซึ่งรถไฟเราออกบ่ายโมงครึ่งนะครับเราก็จะกะว่า เช็คเอาท์โรงแรมเที่ยงนะครับ แล้วก็ไปที่สถานี ซึ่งความพิเศษของ การเดินทางวันนี้คือเราจองแบบ First Class ด้วยนะครับเดี๋ยวจะลองไปรีวิว lounge ให้ดูว่ามีอะไรบ้างเท่าที่ทำการบ้านคร่าวๆเห็นจะมีแค่แบบ เหมือนตู้กาแฟที่นั่งรออะไรอย่างเงี้ยแหละ <laughs> ไม่ได้แบบฮารุฮาระ ไปจ้าอากาศดีดี
หลังจากกลับโรงแรมไปเช็คเอาท์แล้วก็เอากระเป๋านะครับ เราก็นั่งรถบัสมาลงที่ Prince Street เหมือนเดิม เพื่อที่จะไปยังสถานีรถไฟครับ เรามาถึงสถานีรถไฟประมาณ 1 ชั่วโมงก่อนเวลาจริงนะครับ ก็เลยได้มานั่งรอที่ LNER First Class Lounge ซึ่งก็จะนับว่าเป็นการเริ่มต้นการรีวิวนั่งรถไฟแบบ First Class ครับ
เข้ามาใน First Class Lounge แล้วนะครับ เขาก็จะมีพวก ชากาแฟแล้วก็มีขนม เดี๋ยวขนมมาดู เป็นแบบ crisps ก็คือ potato chip นั่นแหละ ให้กินนะครับ กินใน lounge เท่านั้น แต่ก็ข้อดีก็คือไม่หนาว มีที่นั่งรอ มีโซฟา มีที่ชาร์จแบต แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวนะครับ ก็กดชากาแฟได้เต็มที่ นี่เรามารอประมาณ 1 ชั่วโมงก่อน รถไฟออกนะครับ
จากประสบการณ์ของปิงกับมามานะครับ รถไฟที่ UK เนี่ยจะประกาศชานชาลาจริงตอนประมาณ 15 นาทีถึง 30 นาทีก่อนออกเท่านั้น ดังนั้นไม่ต้องตกใจถ้ามาถึงแล้วมันยังไม่ประกาศชานชาลานะครับ ใจเย็นๆแล้วก็รอ แล้วเมื่อประกาศชานชาลาก็เดินไปที่ชานชาลาพร้อมขึ้นรถไฟได้เลยครับ
เหมือนนั่งเครื่องบิน First Class อะไรประมาณนั้นเลยนะครับ เสิร์ฟอาหารด้วยนะ แล้วก็มีsnack แจกตลอดทางนะครับ ทุกที่นั่งก็คือจะมีโต๊ะทานอาหารนะครับ แล้วก็เขาจะวางแบบ dine เมนูไว้ที่โต๊ะแบบนี้ นะครับ แล้วก็แล้วแต่เวลานะ อย่างของเรามันจะเป็น lunch กับ evening มันก็จะเสิร์ฟเป็น เมนูที่ระบุไว้นะครับ มีเป็นเหมือนแบบพวก แนวของ แบบสลัดหรือว่า roll ที่กินง่ายๆ หรือว่า wrap อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ เสิร์ฟพร้อมกับพวกขนมหวานหรือว่า cheese plate แล้วก็พวก hot drink หรือว่า soft drink ก็มีนะครับ รวมอยู่ในค่าโดยสารหมดแล้วนะ ทุกที่นั่งนอกจากจะมากับอาหารโต๊ะแล้วก็จะมี เหมือน power socket นะครับ แล้วเก้าอี้ก็คือปรับเอนได้ กว้างกว่า second class นะครับ
Doors will shortly be closed and locked for departure.
Thank you. ไฟออกแล้วนะครับ ตรงเวลามาก
Hello, and welcome on board this LNER Azuma to London King's Cross.
โต๊ะคือใหญ่มาก วาง iPad ได้แบบ2อันอะ
We will call at Berwick-upon-Tweed, Newcastle.
หลังจากที่รถไฟออกนะครับเขาก็จะเริ่มแจก snack หลังจากนั้นไม่นานครับเขาก็จะมารับออเดอร์ว่าเราอยากจะทานอะไรในรถไฟเที่ยวนี้ เพื่อนๆสามารถเลือก option อาหารได้ตามเมนูที่วางไว้บนโต๊ะเลยนะครับ โดยคอร์สที่เสิร์ฟบนรถไฟแบบ First Class ก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ แบ่งเป็น main กับตัวจบ โดย main เนี่ยก็จะมีให้เลือกอยู่ประมาณ 7-8 option มีแค่ประมาณ 2 option จากใน 8 เนี่ยที่เสิร์ฟร้อน ส่วนอันอื่นก็อาจจะมาเป็น package food ดังนั้นถ้าจะเลือกอะไรก็ลองถามพนักงานดูก่อนได้ครับ ส่วนตัวจบหรือตบท้ายเนี่ยก็จะมีให้เลือกอยู่ 2 option นะครับ อันแรกเป็น salted caramel pot ส่วนอันที่2เนี่ยก็จะเป็น cheese plate แบบที่ปิงเลือกมาฮะ แต่ถ้าเป็นเรื่องน้ำกับขนมเนี่ยเสิร์ฟไม่อั้น ดังนั้นขอได้เต็มที่เลยฮะ 4 ชั่วโมงผ่านไปเร็วมาก แป๊บเดียวเราก็มาถึงลอนดอนกันแล้วครับ หลังจากนั้นเราก็นั่ง tube ต่อนะครับ เพื่อไปเช็คอินที่โรงแรม เสร็จแล้วก็ไปหาอะไรกินง่ายๆแถวโรงแรมนะครับ เพราะว่าค่อนข้างดึกแล้ว แล้วมาม่าเองก็อยากจะซดอะไรร้อนๆ เราก็เลยเลือกร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีขายราเมงนั่นเองครับ ทริปรีวิวเอดินบะระ 2 คืนกับ 2 วัน พร้อมนั่งรถไฟแบบ First Class ขอลาไปเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ